สวัสดีค่ะบ่าวมืด ตำปลายาปอกปอก บ่าวมืดเข้าครัว มืดจะลาบเหรอ
น้ำตก
น้ำตก
นี่หอมเหลือง
เอาเลย เอานั่นเลย เพราะว่าค่อยไม่ใส่ก็ได้ ค่อยเห็นมันจะเสียแล้วก็เลยเอาออกมา ซอยให้ละเอียดกว่านั้นหน่อย มันจะเสียแล้ว อ่ะ แล้วก็ซอยให้ เพราะว่านี่มันเป็น ค่อยไม่ใส่ก็ได้ ถ้าอยากใส่ให้มัน
ไม่ว่าทำอะไร
ผัดข้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว เอาไปนี่แหละ
ขึ้นอันนั้นนะ ขึ้นเขา
เฮ้ย เมื่อกี้อัดคลิปอยู่ เจ้าถึง 8 นาทีแล้วนะ
มันแล้วค่อยไม่ได้อันนั้น ค่อยสต็อปไว้ เดี๋ยวค่อย
ก็ค่อยจัดให้ไง เข้าครัว
บ่ อันคือน้ำมันต์ ไป นี่ของน้องน้ำมนต์ ไข่นี่ต้องห้าลูกเลยน้องน้ำมนต์
แดงแน่คืนนี้
ฮะ
คืนนี้ฝนแรงแน่ ร้อนขนาดนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย ว่าใส่ก็ยังแซ่บ ใส่ปลาร้าไปนิดนึง
โอ้ย ผัดข้าวจานใหญ่ ได้จักนาทีปัจจุบัน
เก้า
กระโดดดีนะวะไม่ตาย
ไม่ต้องเผลอเลย
จ้ะ
ครับ
ป้าท้ายบ้านก็ผัด
นั่งยองๆผัดข้าวนะวันนี้
ข้าว
เกาหลี คนเกาหลีอะ นั่งยอง
คนเกาหลีล่ะทำกับข้าวยังไง
นั่งยอง
ๆ เราต้องไปซื้อตั่งมานั่งทำกับข้าวแล้ว ทำคลิปด้วย โยนชุกชุกชิกชุกชิก
เออ นั่งยองๆ ภารกิจเรายังไม่เสร็จหรอก เขาจะขายไม่ดี บอกว่าเราไม่ดี บอกว่าเราไม่รอเลยนะ
ย่า เราจะมาตะข่ายกันได้ไหมเนี่ย ฮะ เนี่ย
เอาแล้วตะข่ายมันมาได้ มันมาแล้วตะข่ายมันได้ มันเล็กแล้ว
เก่าแล้ว
ต้องเอาแล้วกันได้นะ
เย็นจากนอนเย็นเนาะ
มีแดดเนี่ยแดดร่มลมตกเข้าทำไม่ยากเนาะ
เนี่ยลมตก
ไม่ที่เรียกว่ามันไม่มีอะ
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก ตำบักหุ่งนะเจ้า
ตำมะฮงเนี่ยต้มไข่ปลาแตนถ้ามีเอาไป
ชิมได้ไหม
กินเลย
ชิมเลยย่า
ไปย่านตะเพ
บอสชิมเลยนะมือเลยนะ
อยู่
บอส
เป็นยังไงเผ็ดใช่ไหม
แมว
เผ็ดว่ะ
อืม
เผ็ดเผ็ดแบบนี้
ไม่ได้เผ็ดเลย
นี่นะคะผัดเสียงเสียงเสียงแป๊บนึงเพราะว่ายังไม่ได้อีก2 วิมานี่นะคะสองมือกินน้ำตกแต่ป้าที่บ้านกินข้าวผัดกับย่าคนละจาน
เจ้ากุ้งค่อยเจ้าค่อยค่อยหลายเยอะ
ก็บอกว่าเจ้าจะต้องรีบไปจะไปให้น้ำมนต์เจ้ารีบไป ย่าทำไมดูอ่ะ
ดูสิเจ้าของนั่น
เสือกินไหมย่า
แล้วมันก็ออกมาวัดผู้กลับแล้ว
อืม
ครับไม่มาหาใครครับ
เราต้องซื้อใบหูเสือมาปลูก
ผมไม่ชอบ
เออบายไปเลยบอกเฮ้ยมาตุ่มน้ำ
อืม
อยู่ห้อง
อืมมันไม่ได้
อยู่มาเลย
มาตุ่มมาเลยนะ
กว่ากำลังแต่งงามๆเป็นคนมีผมกินจ้ะ
เลิกเหรอ
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ